ด่วนสสจังหวัดชลบุรีประกาศสาเหตุลาออกจากพรรคส้มกลางวงข่าวเพราะเหตุผลสุดคลาสสิกแนวคิดไม่ตรงกันแถมทิ้งท้ายอย่างซาบซึ้งว่าที่ทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อพี่น้องประชาชนขอรับโอ้โหฟังแล้วประชาชนเกือบซาบซึ้งแต่เอ๊ะที่ไม่ตรงกันนี่มันไม่ตรงกันกับพรรคไม่ตรงกันกับประชาชนหรือแค่ไม่ตรงกันกับมึงถ้าท่านบริสุทธิ์ใจจริงกล้าเถียงฟ้าเถียงดินว่าไม่ใช่งูเห่าก็ลาออกไปเลยเถอะครับจะได้คืนอำนาจให้ประชาชนไม่ใช่โยกพรรคและโยนตรรกะทิ้งเหมือนเปลือกกล้วยการย้ายพรรคไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือท่านย้ายจากพรรคที่ยืนฝั่งหนึ่งไปอีกขั้วราวกับข้ามสึนามิและบอกว่ายังยืนเคียงข้างประชาชน ประชาชนข้างไหนครับข้างหลังหรือข้างคอกพรรคอื่นย้ายกันเป็นเผ่าเป็นพงข่าวยังไม่ฮือฮาขนาดนี้เพราะอะไรนะเหรออ๋อพรรคส้มควรจดไว้นะเพราะพรรคคุณมีมาตรฐานเรื่องนี้สูงกว่าคนอื่นพอเกิดเรื่องมันก็จะโดนถล่มมากหน่อยเป็นเรื่องปกติคนดีชอบแก้ไขคนอะไรนะชอบแก้ตัวเจอแบบนี้ก็ควรเก็บมาเป็นบทเรียนและแก้ไขกันต่อไปส่วนงูเห่าน่ะเหรอจะไปสนใจทำไมปล่อยให้มันเน่าตายในพรรคไปนั่นล่ะจะไปไล่ออกให้มันไปเสพสุขกับเงินที่ดีลไว้ทำไมล่ะครับจบนะ